เอาให้ลึกที่สุดนะครับ จะได้ความอร่อย โอ้โหครับดูความขาวครับ ใหญ่ขาวอวบครับเป็นหน่อที่เราปรารถนาเป็นอย่างยิ่งครับ นั่น
นี่นอนลง เดี๋ยวซุ่มผมไปหาดอกนอนอยู่สายนี่ เปครับผูกเปเพื่อจะได้พักผ่อน หาหน่อไม้
เปรุ่นไหนครับนี่ จ่าเอส
เอ่อเปที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับตัวนี้ราคาถูกครับ หลักร้อยครับ
ปีหลักร้อยแต่สถานที่กลางนี่วิว
ครับ วิวหลักล้านครับ
วิวหลักล้านนะครับบรรยากาศส่วนตัวจริงๆนะครับ ใครชอบ
อย่าให้ได้ปาดได้อล่ะ <laughs> อยาก
ใครชอบบรรยากาศผจญภัยนะครับ แบบ Adventure Explorer นะครับติดตามทางช่องของเรานะครับฝากกดติดตามกด Subscribe จะให้ดีอยากชมทุกคลิปก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เอาลองถ่วงน้ำหนักดู
จะล่วง
ไม่แสดงท่าล่วงก็ได้ ไม่เป็นไรเราทางทางช่องเรารับได้ นะครับ
โอเคครับผ่านครับผ่าน ตอนกลางวันสบายครับลมดี
อันนี้ไปไปชนหินมานี่น่ะ
ครับครับไป
เออทำให้ยี่ห้อฟอร์มาเพิ่งออกมายังได้เดือนเดียว
เสียยี่ห้อ
นะครับอืมยังผ่อนบัตรเครดิตอยู่เลย
โอ้ยังหมดยังไม่หมดเลยฮะ
ไปกระแทกหินน็อตนิดเดียวแตกแล้ว นะครับ
ครับ พร้อมครับ จะเจอ
อ้าวถ้าพร้อม วันนี้นะครับเราจะพาไปหาของป่านะครับ ของป่ามาติดตามดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ โดยทีม งาน S Explorer นะครับโดยมีพรานนำทาง หนึ่งคนนะครับพรานนี้พิเศษนะครับเป็นพรานกิตติมศักดิ์ นะครับจ้างมาจากนู่นลาดกระบัง อ่าตอนนี้เริ่ม เข้ามาในป่า ลึกแล้วครับ บรรยากาศชิวๆครับวันนี้ ฝนไม่ตก แดดอ่อนๆ เป้าหมายเราอยู่ประมาณไหนครับเนี่ย
ทางซ้ายมือครับเดี๋ยวเราลงใกล้ๆนะแถวนี้ครับ ธรรมชาติเขียวขจีครับบ้านเรา ไม่ต้องไปไกล
จ่าเอสอะไรนี่เอสนี่ วิจารณ์ให้ดูหน่อย
เออ
สุดยอด
ลืมชื่อนะฮะ
เรามีแจ่วบองไหม
ไม่เอามาเลยครับเสียดายมากค้รับ
โอ ย เดี๋ยวขากลับเราค่อยมาเก็บเอาสดๆ
มันมันครับวันนี้มัน
ไปกินกับแจ่วบอง
ยอด
นะครับ
ยอดอะไรกันฮะ ลืมชื่อ
ยอดยางน้อย
เออ นี่แหละฮะลงแถวนี้เหรอฮะ ต้นอะไรเขา ใต้นี่ กลางเส้นที่นี้เนาะขอทางนี้น้องไงเห็นเลย
เหมาะกลางเต็นท์มากครับบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับดูครับ มีลานหิน เป็นวงกลมเลยนะครับจุดนี้ครับ สามารถก่อไฟได้เอามีรอยก่อไฟด้วย เอาเริ่มลงไปแล้วนะครับ
เราไม่ไม่โกง
ดูเหมือนจะเจออะไรสักอย่างแล้วครับตอนนี้
หาครับ หาของดีในป่าใหญ่ อาหารตามธรรมชาติ อาหารตามฤดูกาลครับช่วงนี้ก็เป็นหน่อไม้นะครับ
โอ้โห อวบอ้วนครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับดูครับ เห็นครับเห็นไหมครับ โอ้โห หน่ออวบหน่ออ้วน อวบขาวครับพี่น้องครับ มาดูครับทั้งอวบทั้งขาวนี่ถือว่าเรามา เปิดบริสุทธิ์ป่าฝนแรกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรามาช้า หมูป่ามันจะเอาไปกินก่อนครับ
ใช่ครับ จะเห็นแต่รอยครับ
พี่น้องครับเราได้ประมาณสี่ห้าหน่อแล้วครับ มั่นใจได้ว่าวันนี้ได้แกงแน่นอนครับเอาสักหม้อเล็กๆครับมันเป็นป่าฝนแรกครับพี่น้องครับ
ไม่มีครับ
ความอร่อยนี้ไม่ต้องห่วงครับ หน่อไม้ฝนแรกเลยครับ ความหวาน ความกรอบ โอ้ดู ลำบากมาก
ครับ ต้องใช้ความพยายามนิดหน่อยครับอยากกินของดีต้อง อดทนหน่อยฮะ อดทนรอครับ
เดี๋ยว ส่งสัญญาณหน่อย โอ้โห กำลังขึ้นมาลึกๆเลย แบบนี้ทั้งขาวทั้งอวบครับพี่น้องครับเวลา เอาไปต้มนี่มันจะ กรอบมากครับ ตาไม่ดีไม่เห็นนะครับเนี่ย โอ้อยู่ลึกมาก ดูความขาวความอวบครับ อือหืออยู่ลึกมาก สวยงามครับ ครับถ้าคนไม่เคยหาไม่มีประสบการณ์จะเห็นไหมครับนี่ ลำบากนะเพราะว่ามันมี มีแค่ยอดเล็กๆขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ แล้วยอดเขาก็จะกลมกลืน
กับใบไม้
กับใบไม้นะครับถ้าตาไม่ถึงจริงๆนี่ไม่ได้กินนะครับนี่แหละเขาบอกว่า ป่านะครับมันจะสร้างประสบการณ์ นะครับให้กับคนอยู่ป่านะครับ ถ้าเราอยู่ป่าแบบ พึ่งพาอาศัยนะครับ รับรองว่าป่าอยู่ได้คนอยู่ได้ นะครับอยู่กันแบบราบรื่นแน่นอน
นี่ครับมันก็จะขึ้น้มาครับ
โอ มันมีอะไรหุ้มอยู่ครับ
ก็จะเป็นพวกจอมปลวกพวกมดนะครับก็จะมาห่อหุ้มไว้ธรรมชาติ เห็นไหมครับขาว
การหุ้มทำให้เขา
ปลอดภัยครับจะคนจะมองไม่เห็นด้วยครับ
ขาวอวบ แล้วก็ ทำให้หน่อไม้อร่อยใช่ไหมครับ
ครับผมปลอดภัยจากผู้ล่าด้วยครับ
นี่แหละครับตาไม่ถึง มองไม่เห็นไม่ได้กินนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูร่องรอยนี่ ประมาณสักกี่ชั่วโมงจ่าเอสเห็นคนมา
น่าจะประมาณสักสองชั่วโมงนะครับมีรอยคนเขี่ยไว้ก่อนเรารอบหนึ่งนะครับ
มีชาวบ้านมาหาก่อนเนาะ
ใช่ครับฝั่งนู้นนะครับ
แต่ด้วยความตาถึงของ ทีมงาน
ครับ
ดูครับยังกันในหนังจีนครับท่านผู้ชมครับ นี่ดูลำลำไผ่ครับ ลำลำลำไผ่ไร่ครับห่างๆครับ แต่ว่ามันก็โผล่ขึ้นมาลายๆนะครับถ้าตาไม่ถึงนี่มองไม่เห็นนะครับดูครับ ขึ้นอยู่เดียวเดียวโดดๆครับหนอนี้ครับ โอ้โห
เราจะเก็บให้ได้ยาวที่สุดนะ
นี่แหละครับทีมงานเสียมน้อยหนอหัก Adv Explorers เดินไปไหนก็ได้กิน โค้งออกพี่
เดี๋ยวอยู่แถวนี้ครับ
นี่นี่
นี่ดิลงดูนี่
ลองลองครับโอ้โห อุ้ย อุ้ยถ้าเราเอาหม้อเอาอะไรมาเนาะ
แกงเลยครับแกงสดๆนี่อร่อยครับ
แกงกินสดๆแล้วนอนเปโอ้โห
ครับ อันนี้หน่อจะเล็กหน่อยครับต้นเขาเล็ก
เอาเนื้อโคขุนขึ้นมาดาด พี่น้องครับดูครับบริเวณนี้ครับให้ดูสภาพทั่วไปครับเอาจ่าเอสบรรยายหน่อยสภาพ
เป็นป่าไร่ทั้งหมดนะครับ
นะครับ ดู
ดูอีกอีกหน่อหนึ่งครับตรงนี้ สังเกตไหม
มีแต่ป่าไร่ใช่ไหมจ่าเอสตรงนี้นี่อุดมสมบูรณ์เต็มไปหมดครับ
ใช่ครับ จะเจอแต่ยอดนะครับเราต้องสังเกตดีๆครับ
นะครับ แค่เราจะกินนี่โอ้โห
ใช่ครับ อีกหนึ่งครับ
นะครับ กินหน่อไม้สดๆนี่มันเป็นเรื่องที่ ยากไหมจ๊ะเอ็ด
หากินได้ยากนะครับถ้าถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นะครับถ้าเป็นคนเมืองนี่ก็จะค่อนข้าง ยากหน่อยอาจจะเป็นพรุ่งนี้ซึ่งซึ่งเขาหาไปวันนี้แล้วไปขายพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่เราจะกินสดๆอย่างนี้ก็ต้องต้องมาในพื้นที่ครับ
เราเราก็ไปปอกทุบ
ครับ
ลงหม้อใส่น้ำย่านาง
ใช่ครับ
โอ้โห พูดไปแล้วเป็นไงเปรี้ยวปาก
โอ้ต้องต้องลอง
พักผ่อนนอนเปลอยู่ที่ริมน้ำตกครับ ตรงน้ำตกนี้นะครับ มันเป็นช่องเขา มันจะทำให้มีลมโสบเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นเป็นช่องเขาที่มีความสูงสักประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ด้วยความสูงของช่องเขานี้นะครับ มันทำให้ลมสอบขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ แม้จะเป็นช่วงที่อากาศนอกหุบเขานี้สงบนิ่งก็ตามนะครับแต่ว่า หากเรามาอยู่ในบริเวณหุบเขาน้ำตกแห่งนี้นะครับ เราจะได้รับความเย็นจากลมที่พัดสอบขึ้นมานะครับเป็นแนวหุบเขาร่องเขานะครับ เพราะฉะนั้นการมานอนพักผ่อนบริเวณนี้นี่ รับประกันได้เลยครับว่า เย็นสบายเงียบสงบนะครับประการสำคัญก็คือหากมีลมสอบขึ้นมาพัดตลอดแบบนี้ ยุงต่างๆเหลือบลิ้นไลที่เป็นแมลงป่าจะไม่มารบกวนเราเลยนะครับเพราะว่าอากาศมันโปร่งครับโปร่ง โดยเฉพาะท่านใดที่อยากหลบหนีจาก ห้างจากในเมืองผู้คนที่แออัดนะครับเราก็มา หลบมาพักผ่อนอยู่แบบนี้ส่วนตัวครับรับประกันครับ ปลอดภัยจากโรคไวรัสต่างๆสารพัดไวรัสนะครับ เดี๋ยวขอนอนหลับสักตื่นนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหา เห็ดหาหน่อไม้เราต่อครับ โอ้พี่น้องครับในสุดเราก็ตามมาเจอพรานต้อมแล้วครับ โอ้โหเป็นหน่วย Explorer บุกเบิกจริงๆ โอ้มีหน่อไม้สีม่วงด้วย เอาแหลกลานจริงๆครับหน่อเล็กหน่อน้อยหักเละ ดูดูดูครับ ดูพฤติกรรมครับไม่เหมือนคนทั่วไปครับนอนกิ้งเขือกหา
นอนจด
ไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆครับ
อะไรคือนอจดมัน
อันนี้เป็นหน่อโจดนะครับพี่น้องครับมันไม่ใช่หน่อไม้ไร่นะครับ
อร่อยครับตัวนี้
เป็นหน่อโจดแต่ว่าความอร่อยนั้นไม่แพ้กันนะครับไม่แพ้กัน เพียงแต่ว่าเขาจะมีความยาว เราจะหั่นเอาปล้องนะครับปล้องที่มันอ่อนนะครับเอาไปแกงเอาไปต้มนะครับ จิ้มแจ่วนี่อร่อยมากหน่อโจดนี่หากินยากนะครับพี่น้องครับเพราะว่าหน้าแล้งมันไม่ค่อยออกนะครับดูครับนี่ชุดนี้ก็เพิ่งงานแรกนะครับออกมานี่ โอ้โหหลายพันนะครับ ออกมา เพื่อที่จะมา adventure โดยเฉพาะนะครับ
โอ้สั่งมึงดูแต่จักโลจักน้อยเหรอฮักยังเยอะ
อันนี้นอโจดขึ้น
ได้ปะ
ใช่มันแซ่บสุดละแต่มัน
ได้อร่อยแกงอร่อยหน่อโจด
เนื้อมันมีหน่อยมันอ่อนดีนอโจด
แล้วแล้ว พวกไหนเป็นหน่อจำเลยจะเอสหาดู
<laughs> เนี่ยครับทั้งหมดรวมๆแล้วจะเป็นจำเลยของเราครับ
เป็นจำเลยโอ้ไอ้ที่เขาเขาอวบใช่ไหมเป็นหน่อจำเลย
<laughs> จำเลยไอ้หน่อไม้
นี่ละที่ได้เป็นจำเลยกันหมดทุกคนแล้วอยู่นี่
เออ สูงสีม่วง
กินเสร็จเป็นจำเลย ไม่น่าเลยเรา แล้วเอาเมื่อพอดี
ดูดูเทคนิคการหาของแต่ละคนนะครับต่างกันนะครับดูอันนี้ของพานต้อมนะครับ สารพัดมานะครับแต่ว่าดูดูดูความสวยงามอันนี้ของจ่า เอส Explorer นะครับ มาแบบสั้นๆขาวอวบนะครับ เดี๋ยวเราพักจกอีกนิดนึงแล้วค่อยไป ดูสอบบนนะครับ
เจอแล้วครับ โอ้ประเดิม
โอ้โห ครับ สวยงามมาก
ครับ
โอ้กำลังพอดีแกงเลยครับ
นี่ประเดิมแรกของเราในรอบสองนะครับ
เจอแล้วครับ สวยงามครับ พอมาพาเราเดินป่าครับวันนี้ นะครับเป็นรองเท้า touring adventure enduro นะครับแต่วันนี้เราพา รองเท้าราคา ตัวเลขห้าหลักนะครับ ตัวเลขห้าหลักมาหาหน่อไม้ ก็คิดดูแล้วกันว่าหน่อไม้เราแกงออกมาหนึ่งหม้อนี่ ราคาจะประมาณไหน เห็นแค่ปลายยอดผูแล้วก็มี ปวกมีมด มีเศษ ดำๆมาคลุมไว้นะครับ เศษดำที่คลุมจะทำให้เขาขาว นะครับรสชาติอร่อยเขามีความอวบนะครับ เห็นไหมครับ อวบอ้วนนะครับอวบขาวอ้วน มันจะทำให้รสชาติ อร่อยครับกรอบ กรอบหวานนะครับหลังจากที่เราต้มแล้วนะครับ แต่เราต้องสับให้เป็นเนาะ
ใช่ครับ
สับให้ลึกๆต่ำๆใช่ไหม
ใช่ครับ หาส่วนที่อ่อนที่สุดที่เราจะพอจะได้ครับ
อืม
ไม่งั้นเราก็จะได้แข็งไปก็กินไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเรา เราก็ไปคัดออกนะครับ ส่วนไหนที่กินไม่ได้ เจอยังครับ
เจอแล้วครับ
โอ้โหเห็นไหมครับดูลักษณะการเกิดของเขานะครับมันจะมี มดเอาดินดำๆมาห่อหุ้มนะครับ การห่อหุ้มนี้ทำให้ รสชาติของหน่อไม้กรอบหวาน
อีกหนึ่งครับ
อ้าวเจออีกแล้ว
แล้วก็ทางนู้นอีกหนึ่งครับ
แสดงว่าคนมาไม่ถึงเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
โอ้นี่กำลังโผล่ขึ้นมาครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ นี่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 นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับกำลังโผล่ยอดขึ้นมานะครับ ขาวอวบน่ารับประทานครับพี่น้องครับ สวยงามครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่มฤดูฝนนะครับหน่อไม้ก็อาจจะยังไม่เยอะนะครับ นานๆเราก็จะเจอทีละหน่อสองหน่อนะครับมันไม่เหมือนช่วงฝนชุกๆถ้าเป็นช่วงปลายสิงหา กันยานี่นะครับ หน่อไร่ก็จะเยอะมากเห็นไหมครับเจอแล้วครับ ดูครับกำลังโผล่ขึ้นมาครับ
อันนี้เล็กเดี๋ยวเราเราไม่เก็บดีกว่าครับ
เล็กนะครับเราเก็บไว้เนาะ
ครับเก็บไว้ครับเดี๋ยวให้
ให้เขาเป็น
เขาโตกว่านี้ครับ
พ่อแม่พันธุ์นะครับเราก็จะมาปกไว้นะครับไม่ให้คนมาเห็นนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้เขา โตให้เขาเลี้ยงลูกนะครับเราก็จะเอาเศษใบของเขานี่แหละมาปกไว้
ครับ
นะครับให้เขาโตต่อไปนะครับ
เก็บนะครับ
โอ้นี่กอใหญ่มากกอไร่กอนี้ใหญ่มาก น่าจะมีหน่ออยู่เนาะถ้ากอใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมครับ
เจอเจอครับเจอแล้ว
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับพี่น้องครับ
ครับเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้อยู่ในกอเลยอู้อวบอ้วนใหญ่มากครับ ขุดออกดูโอ้โหเห็นไหมครับ นี่แหละครับขาวอวบใหญ่ นะครับถ้ามีมดเอาดินขึ้นมาห่อไว้เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะทำให้เขา ขาวอวบนะครับสวยงามมากครับ
อีกจุดหนึ่งครับ
โอ้โหมีอีกตรงนั้นอีก
อันนี้เล็กนิดนึงเดี๋ยวดูก่อนว่า
นะครับถ้าอวบอ้วนเอามาเลย
ครับ
ความลึกได้ความลึกได้ โอ้โหกล้องไม่ถึงเลย ขอขอชมหน่อยครับขอชมหน่อย โอ้โหกำลังพอดีครับขาวอวบ
อีกจุดหนึ่งตรงนี้
ข้างในก็มีอีกครับพี่น้องครับ คนมาไม่ถึงจริงๆเลยตรงนี้ นี่ครับดูครับ โอ้กอนี้เยอะพอสมควรเพราะเขาเป็นกอ
ตรงนี้ <laughs> ครับตรงนี้ครับ
กอขนาดใหญ่นะครับ อ่าอยู่นี่ก็มีอีก
ครับ
ได้สองสามสี่นะครับ
ในสีหน่อครับ
แล้วก็จะมีหน่อที่ห้าอีกต่อไปครับพี่น้องครับ
คาดว่า
นะครับ ดูครับเรียงดูครับสวยๆดูไหมครับขาวอวบทุกหน่อเลยครับ แล้วก็มีอีกหน่อหนึ่งครับ นี่หน่อหนึ่งครับนี่หน่อหนึ่งครับเห็นไหมครับ
เอา ตรงนี้ด้วยครับ
อ่า เนี่ยตรงนั้นด้วยครับ
แต่ตรงนี้เล็กไปเดี๋ยวเราปล่อยไว้กัน
นี่ครับปล่อยให้เขาโตก่อนเนาะ
ครับโอ้โหเดินผ่าน
อันนี้พอใช้ได้เนาะอันนี้เนาะ
ได้ได้ครับตรงนี้
ได้หักเอาเลย
ครับโอ้โหตรงนี้
เดี๋ยวหนูป่ามากินดูตัวนี้ครับ ขาวอวบทั้งนั้นเลยสวยงามครับ โอ้โห
จุดเดียวนี่ได้เยอะมาก
โชว์ผลงานหน่อยครับกอใหญ่กอเดียวครับ ได้มาหกหน่อครับ
เราจะลงไปเลยไหมครับเรียกจะหาต่ออีกครับ เพื่อไปเก็บ
นะครับ รอบนี้ สิบกว่าหน่อแต่มีแบบ ขนาดใหญ่อวบอ้วนขาวทั้งนั้นเลย เราก็มากินของป่านะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็เหลือกินแล้วครับขาวอวบอ้วนทั้งนั้นเลยนะครับแต่อีกซีกหนึ่งของพานต้อมนี่จะเป็น หน่อไม้สีม่วงนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนแบบสีม่วงนะครับ
อันนี้อร่อยครับอ่อนนุ่ม
รสชาติเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็ขอเดินทางกลับบ้านเพื่อที่จะไปปรุงหน่อไม้ของเราต่อที่สวนครัวบ้านสวนของเรานะครับเดี๋ยว รอชมแกงหน่อไม้ของเราในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผมขอบพระคุณครับ